เจ้าค่ะ ราชครู
องค์ท่าน
นั่นใครมาขวางหน้าเอาไว้เจรจาสิ
เฮ้ย นี่พวกมึงเป็นใครว่าอาวุธครบมือ มายืนขวางหน้าพวกกูไว้มีอะไร
กูคุณโจรสี่คิง
โจรเหรอ
นี่คือการปล้นทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการ
แล้วท่านต้องการอะไร
ต้องการเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือชีวิตของมึงเอง
ไอ้บัง
องค์ท่าน
ไอ้โจรชอยบังอาจมาก นี่มึงรู้ไหมเขาเป็นใครเนี่ย
ไม่ต้องพูดมากวันนี้วันตายของพวกมึงเว้ย
คุ้มกันองค์พระดอนเร็ว
เสด็จพี่ระวังตัวพระเจ้าค่ะ ไว้ใจได้นะ
นี่เดี๋ยวไม่มีศรรามมาสร้างความพิรมต้องตายนะด้วยคมหาดาบข้า เดี๋ยวไม่มีศรรามมาสร้างความพิรมนี่ต้องตายนะด้วยคมหาดาบข้า นี่มึงต้องขาดวินสิ่งที่ว่านี่ถ้าสู้ไอ้กูว่ามึงไม่ไหว
จะขอชี้แจงแจ้งแก่ใจ วันนี้มาหมายรักเมา
ล้อมไหม
ใครใช้พวกเจ้ามา
พูดแบบเจาะจงหัวองค์จอมเจ้าคงต้องถูกเผาแพ้พ่าย
เฮ้ยเอาละ มึงต้องเจอไอ้ตัวนี้มึงเจอวัวธนูกูแน่
กูกลัวตาเขาอะ
นะ
กูกลัวตาเขาอะ
เล่นไปเลยไม่ต้องเก่งหน้าเวทีไม่ถือกัน
อย่าไปกลัวมัน กูนึกว่าหมูป่า
โวยวายเหรอ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาแล้วนะ
อ้าว
กูว่าแล้วอยู่ไม่ถึงปีเล่นขนาดเนี้ย
อายุงานไม่ยั่งยืนซะแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ร้องเบาๆดิ
นี่กูขอใช้สิทธิ์นี่ปิดชีวิตกษัตริย์ถึงกูจะน่าเป็นทาสเหยียบทิน เดี๋ยวก็จะตายโหงจับโยงอาดินบอกจอมเมขินฟังไทย
ไม่ดังแน่
สงสัยกูโดนออกจริงๆอะพวกตัดไม้
ไม่ดังแน่อย่างงี้
ไม่อยากผูกมิตรหรือว่าคิดร่วมหมู่เพราะมึงเป็นศัตรูควรตาย
ก็เหรอ
แล้วเก็บข้าวของออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะมึง
เฮ้ยทำไมอยู่ไม่ถึงเดือนเลยเฮ้ย เอ้าเฮ้ยศรรามก็ออก
ไม่
เอา
เราพาราดอนไม่เคยคิด
เอาเหรอ
ว่าจะมีมิตรเป็นศัตรู เขาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมู มันยังรู้ความหมาย อันคนเรา เลี้ยงหมา เพื่อนแต่ เป็นหมา ตาเหลืองคิดก่อเรื่องเลวร้ายใครเป็นหัวหน้า สั่ง
ครู
นะ
ระวังตัว
ให้มึง มากัด เจ้านาย
ทหาร
ไม่ต้องรู้มากฆ่ามัน
แกระวังตัวด้วยนะข้าช่วย
ตัว
ดีมากน้องพี่
ไม่ต้องห่วงเรา เอาคุณโดกฤษดาระวังตัวด้วย
เฮ้ย เสด็จพี่ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
กฤษดา
เฮ้ยเสด็จพี่
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ
ปล่อยตายของมึงด้วย
ตอนนี้ ราชบุตร
ไอ้เสือ
พระดอนหวังจะจับตัว
ไปเว้ย
พวกที่คิดจะเอาชีวิตของพระองค์เอา เฮ้
ไอ้เสือถอยก่อน
เอ้ยตายนะเอ้ยโอ้โหนี่แม่งโหดเลย เอาเฮ้ เอาเฮ้
อ้าวเฮ้
เอาเฮ้
นายใช้บุบา
ไม่ต้องรู้มาก โอ้ย
หวังจะเอาชีวิต
อย่า
และแล้วกฤษดาเข้ามาขวาง
ไม่มีเรื่องเลยไป
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
กฤษดา ไอ้โจรนี่มันต้องการชีวิตพี่ เมื่อยามที่พี่จะลงดาบ จะมาขวางทางดาบพี่เอาไว้ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกัน
เสด็จพี่ มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่น่าโง่เลยขอเดชะ ไอ้พวกเนี้ยเป็นพวกกบฏฉันเองช้างเผือกจะไม่มีหรอกพระเจ้าค่ะ ที่ให้พระองค์ท่านมาที่นี่กูหลอกมึงมาฆ่าไอ้พาราดอน
ไอ้กฤษดา
เออ
ทำไมเจ้าต้องทำแบบนี้ด้วย
ลองมันเอาไว้
กฤษดา พี่ไม่นึกเลย นี่หรือ
มึงโง่เองเว้ย
น้องชายรวมสายโลหิต
ไม่รอดแน่
มึงมาคิด
พาราดอน
ก่อกรรมทำกับพี่ กูจริตคิดออก
สัญญาณเบียดครับดูสัญญาณหน่อยครับ
นอกเวทีเจ้าดื้อรั้น อย่างนี้ ไม่ดีงาม
คืนเชื่อคำตามคิว เป็นหลิวล้อ คือเชื่อพ่อฟังพี่ ไม่พลีพราม
เสด็จทำแบบนี้
คืนรอช้าไม่ปรากฏ ไม่งดงาม ถึงเดินตามพ่อก็เมิน ไม่เดินจูง
คนขุดบ่อตัวย่อมต่ำ ไปตามบ่อคนที่ก่อกำแพงป้อม
พระดอน มันโง่เองนี่หว่า
ตัวย่อมสูง คนที่ต่ำเพราะกรรม นำชักจูงคนที่สูงเพราะรู้ชอบประกอบบุญ
อำนาจ จะฆ่าราชบิดา ข้ามาบุญ ใครขัดขวางบ้านแตกเอ้ยแหลกเป็นจุลไม่รู้คุณ
อย่าทำเลยเสด็จพ่อนะ
รู้โทษโดดเข้าฟันฆ่ามัน
อ้าวเฮ้ย เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
ฆ่ามัน ตัดหัวมันให้ได้
ดูที่ว่าราชบุตรพระดอน จะหนี น้ำมือของราชบุตรกฤษณากับ